ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับผม <coughs> ครับชมเลยครับบรรยากาศครับช่วง ครึมครึมครับ <coughs> ครึมแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงครึมมา จะเศร้าเลยนะครับ นี่ ก็เป็นว่าแม่ลูกที่ คลอดลูกใหม่ครับ เป็นลูกผสม บีฟมาสเตอร์ครับนี่ หน้าตาเพิ่นนี่นะครับ ลูกผสม นะครับนี่แม่เพิ่นเป็นบราห์มันครับ นี่ครับแม่ของเพิ่น เป็น สายเอชเคนะครับแม่ของเพิ่นนี่ครับสายเอชเค ครับ <coughs> โอ้เสียงมันมีพี่น้องเอ้ย ไป ภาคฟุตบอล เสียงเบิดครับเสียงเบิด นี่ครับเป็น ว่า ลูกผสม นะครับ แม่กับลูก นี่ครับ การเจริญเติบโตของเพิ่นว่าสิบสองมือครับสิบสองมือ นี่ครับเป็นว่าสาย บามันผสมบีฟมาสเตอร์ อืม นี่ครับ ชม อากาศครึ้มและเศร้าครับ นั่นแหละครับ ลูกเพิ่นครับ ตัวผู้นะครับใหญ่หนา อืม นี่ครับ สิปล่อยลงแปลงนะครับพี่น้องครับ ปล่อยลงแปลงตั้งแต่ เช้าเลยครับอากาศครึ้มเพื่อ ถ้าฝนตกนะครับปล่อยลงมาได้ครับ ฝนตกกับปล่อยลงมาได้นะครับ นี่ครับหนาหนา นี่แหละครับ ลูกผสมนะครับบีมาเตอร์นะครับหนา ชมหน้าตาเพิ่น นี่แม่ของเพิ่นครับ ใส่เอามาผสมนะครับ นี่คือการเอามาปรับนะครับเอามาปรับเอามาพัฒนาครับ ถือว่าได้มาประมาณนี้เลยครับ นี่หน้าตาเพิ่น สวยงามครับ เม็ดสีมัดกล้ามเนื้อ งัวสิบสองมือครับนี่ครับงัวสิบสองมือ นี่ครับ หนาลึกเลยครับ ใจลูกหนาลึกนี่ สมบีมาเตอร์ครับแม่เพิ่น เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรเพิ่นรอบปล่อยนะครับรอบปล่อยลงแปลงนี่นะครับ แปลงปล่อย ว่านะ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บใจได้ความไข่จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุกบาทอย่างครับสวัสดีครับ